มาคุณผู้ชมกลับมาอีกแล้วนะครับกับนนท์พาเจ๊งเราสงสารก็มั่งเหรอ จี เอ็ม ดูสภาพหน้าตากูสิตอนนี้เนี่ย ฮะมึงจะให้กูเจ๊งอีกแล้ววะใช่ป่ะเหมือนเดิมเลยลง dungeon เหมือนเดิมซ้ายขวามึงพิมพ์มา ซ้ายขวาซ้ายอ่ะขวาแล้วกันปะ โอ้โห เอา สังหารบอสเหรออ๋อไอ้นี่คือบอสเหรออ่ะ skin นี้กูเชื่อมุกมึงเลยนะเนี่ยซ้ายกลางขวามึงพิมพ์มาพิมพ์ ซ้ายกลางขวากลาง ตรงกลางนะไป เออตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้โหไม่ใช่ไอ้ควายมั่วแล้วขวาก็ได้มา ไปเปิด โอ้โห ขวาบันป้าพวกมึงอะไอ้พวกโง่ มันอยู่ซ้าย เนี่ยบอสอยู่ซ้ายมือพวกมึงนับเลขกันด้วยนะกูหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมึงไม่กล้าเปิดกันเมื่อกี้ลองเปิดสูตรผมได้คุณผู้ชม คุณเปิดขวาเสร็จแล้วคุณเปิดซ้ายสุดนะครับเอาสูตรนี้ไปใช้ได้ล่างบนล่างขวาล่างล่างขวาคืออะไรอ๋ออันนี้ อ่าโอเคล่างขวาไปเอาไป เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรแม่นอ่ะ เฮ้ยมันเอาเรื่องนี่หว่า โอเค เราไปแล้วสี่แล้วคุณผู้ชมโอ้โหแม่งไม่เจ๊งว่ะวันนี้กูเชื่อมึงว่ะนี่กูเชื่อพวกมึงเลยนะเนี่ยสี่พันกว่าคนกูเชื่อมึงตรงกลางไอ้ดนตรงกลางเลยโอ้ยดนเปิดตรงกลางไปเลยเยี่ยมเชื่อกูดิไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยตรงกลางเลยอ่ะได้ได้มามากูลองตรงกลางก่อนไอ้ตรงกลางเยอะเหลือเกิน อ่ะกูลองเปิดตรงกลางนะ ยี่สิบสี่คูปอง เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์พวกมึงแม่นเนี่ยวะแม่งสวยจัดเลยไอ้เหี้ยตบมือให้แม่งเลยไอ้เหี้ย เยี่ยมมากพวกมึงทำดี ไอ้พวกนี้นี่มันเชื่อใจได้นี่หว่าเนี่ย โอ้โห ต่อไอ้เหี้ยเอ้ยมีเจ็ดอันเลยสุดยอดเลยว่ะเมื่อกี้เปิดสองอันนี่เปิดอันเดียวได้เปิดอันเดียวได้สติถือว่าดีดีเลยนะเอางี้มึงพิมพ์มาบนซ้ายกลางซ้ายขวาล่างซ้ายขวากลางเฮ้ย เหี้ยมันอะไรวะเนี่ย
อรัญญา ซี จี แอล เซนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสตางค์สมทบทุน
ไอ้เหี้ยแค่ อ๋อสมทบทุนด้วยเจ๊เอาไว้สุดเลยเก้าพันกว่าดาว เอางี้ดีกว่าเจ๊เจ๊บอกมาเลยว่าจะให้เปิดตรงไหนฮะเมื่อกี้มีคนมาสมทบทุนอีกคนนึงอ่ะกลางบนนะอ่ะกูเชื่อมึงเลย ไป โอ้โหไอ้เหี้ยไปไปไปมาต่อต่อกลางซ้ายซ้ายสุดๆเลยอ่ากูเชื่อมเลยซ้ายสุดไปซ้ายสุดเก้าสิบเก้าคูปองไปเดี๋ยวค่อยมาขอบคุณเจ๊กรอบหนึ่งนะครับกลับไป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 คูปองเฮ้ยเย็ดเคกูขนลุกเลยเหี้ยโอ้ เรามาถึงชั้นสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
Yes.
มึงดูกูเปิดถูกสี่ดันคุณผู้ชมกดแบบทีเดียวติด กูตีบอสทุกตัวเลยเหี้ย ไปเรียกเพื่อนมึงมาดูนะว่าเปิดยังไง skin Kirito skin นี้ อ่ะตากูเชื่อว่ามึงทุกคนเลยมึงพิมพ์มา
อภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบสุตุงเทวดาสรัชชังสตนังสพันธุงนรินทัง
อะไรของมึงใครมาสวดมนต์เฮียตอนนี้ โอเคมาทีนี้มันเหลือซ้ายกับขวาแล้วกูให้มึงพวกมึงเลือกกันแล้วกัน นะครับระหว่างซ้ายกับขวา
ปริตานุภาโวสทารัคตุสัพภริตวานะเมตังสเมตาพทันตาวิจิตจิตาปริตัง
เฮ้ย ไอ้ซิริ มึงสวดเฮียอะไรหนา มึงสวดให้พ่อมึงไงซิริไอ้โง่
พนันตุสัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรตโทเมสุนันตุธรรมสวนกาโล
กูกำลังเปิด skin อยู่ อ่าบีมมาเลยคุณผู้ชมผมจะเชื่ออีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายนะครับว่าซ้ายหรือขวา
อายัมพะทันตาธรรมสวะนกาโลอายัมพะทันตาธรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาม
ตอนนี้เราเหลือแค่สองที่เท่านั้นเนี่ย ซ้ายขวาขวาเลยซ้ายไอ้นนท์ขวา
พระตา
อ่ะขวา ไปขวา
ธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ปัจเจกพุทธเจ้าทุกกายก็ดีหรือวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีและมีเจตนาก็ดี
ลุยเลยนะสามร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะเว้ยนี่แม่งได้ข้าวหลายวันเลยนะ เอาไป
ไม่มีเจตนาก็ดีและทานด้วยการทำอาราธนาศีลห้ามะยังพันเตวิสุงวิสุง
เอาไอ้สัตว์เปิดมาเนี่ยได้แล้วโอ้โหแม่งเอ้ย บอสเออ อ่า สั่งงานบอสเสร็จแล้วปู
รักขณถายะติสรเนนะสห รักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิ
อ้าว ดู ความ ไม่เจ๊งวันนี้ เฮ้ยจะได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้นนท์ เฮ้ยแมวนาไม่ล้านดิไอ้เด็กเละ อ้าว ไอ้เฮียไม่เป็นสไลด์ออกมา อ๋อตอนตายมีเอฟเฟกต์ด้วยคุณผู้ชมคุณเห็นไหมเป็นวิญญาณ นะครับวิญญาณโผล่มาเมื่อกี้โผล่มานิดนึงออกจากร่างอันนี้เราต้องรีวิวทุกรายละเอียดรีวิวตอนตายด้วยเห็นไหมไม่มีใครทำใช่ป่ะเนี่ย มึงไม่รู้ไงว่าเอฟเฟกต์ตอนตายมันเป็นยังไงใช่ป่ะมึงไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันไงเมื่อกี้เนี้ยใช่ป่ะเออเฮ้ยมีท่า warp ป่ะวะเพราะว่าอันเก่าก็มีไหนดูดิ เฮ้ย มันคืออะไรอะ มีคนนั่งอยู่เฮ้ยคืออะไรวะ คืออะไรวะคืออะไรอะมีต้นไม้แล้วก็มีมีคนนั่งอยู่สองคนนะต้นไม้มันเป็นต้นไม้ไหมวะความตัว ไอเย็ดโคสวยโดนเขาหน่อย อ้าว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยสวยจัดโอ้สวยจัด สวย สวยมาก สวยมากเลยค่ะอ๋อนี่ไงมีปีกเลยนนท์ อ๋ออันตีแล้วกูมีปีกเฮ้ยมึงดูดิ ไอ้ที่นี่มันซุปเปอร์ไซย่าอะไรเนี่ยไอ้มึงมาผิดเรื่องหรือเปล่าวะ มันใช่ Kirito เหรอฮะ มึงดูดิกูงงเลยเนี่ย
ไม่เข้าใจกูงง
มาดิ
ก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
เฮ้ยมาดิ วู้ มาดิ โดนล็อกขาต้องทีตายมาไหมเนี่ย
เดินผ่านมาขเมียวตำปรูดขเมียวกรามปราดขเมียวกรามปรูดบรุหลง
อะไรของมึงวะขมงขมิวขี้เกลืออะไรเนี่ย
พระจึงแนบช่างสะบึมสะบึมตอนเห็นครั้งแรกฉันนั้นสะบึมสะบึมสะบู
มาเต็มโดด โดดเลย ตายวู้
สะดุ้งเหมือนกับที่แทนบ่อยแทนชงกาแฟเพื่อน
มาแล้วเว้ย หนึ่งคริว มึงตีเลย ไอ้กีเลียวโดดเข้ามาก็เรียบร้อยดิโดนคิโตฟันตายมาแล้ว สามกิวว่ะ โหดจังไว้หนนนะอ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ยมันเอาไว้แอบไง เนี่ยมันแอบได้นะเว้ย เนี่ยมึงดูนะวาบตรงเนี้ยมันคล้ายต้นไม้ไง ใช่ป่ะ มันอุตส่าห์เป็น skin ภาคสุดท้ายนะเว้ย เอาเฮ้ยไม่มึงไปกันสองคนนะ เอา ไม่โดนกูเมื่อกี้เนี่ยอ๋อต้อนรับไอ้นี่ไง อ่าคริสต์มาสนะครับพอดีเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเป็นต้น
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิบทสวดถวายพรพระอิติปิโสอิติปิโสภควาอรหัง
อ๋อ มึงทำวัดเย็นเหรอ
สัมมาสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสัมปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควติปฏิปันโน
มึงแผ่เมตตาด้วยนะ จะได้ครบ เข้าใจป่ะ มึงแผ่เมตตาด้วยนะคนที่ส่งดาวมาไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูปิดไม่ได้ด้วยสิริมึงก็อ่านครบเลยไอ้โง่ มึงนี่มันซื่อโง่มันลุงข้างบ้านกูอะฮะ
ภควโตสาวกสังโฆยทิทันจัตตาริภูริพหุงมหากานะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาม
โอ้โหเขาให้ทำอะไรมึงก็ทำตามทุกอย่างเลย โอ้แม่งไม่จบทั้งทีไอ้เหี้ยเอ้ ย ให้มันยาวขนาดไหนวะ
จบพาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุธันตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุ
โอ้โห แม่งมึงต่อพางวงด้วย อ่ะใครไม่รู้พิมพ์อะไรมึงสาธุเลยนะได้บุญกันทุกคนแน่นอนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนอ่ะเอ้ามึงไปไหนเนี่ย
ชยมังคลานินาลาคิริงควรังอตังเมตัมพุตกวิธินาชิตวะตขะธรรมติหัตถสุทารุนันตังชยมังคลานิกตวานะกัทมุทรังอิวะคพิ
โอ้โหอันนี้ไม่อยู่อีกไอ้เหี้ยเกมพลิกแล้วนะเนี่ยมึงยังดันป้อมกันไม่ได้เลยไปบวชต่อนะเนี่ยกูจะไปบวชเลย ลงจบไปบวชเลย เฮ้ยมึงยังไม่จบอีกเหรอวะ โอ้โหมึงสวดอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมึงเอาเยอะเกินเอ้ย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 จิกกี้จิกกี้ลึกไป
ยาจินตายะภควาเตชยมังคลานิสัจจัง วิหาย มติสัจจกาวายะเกตุงวาทาพิโยสิตมนังอติอันททุกคาหะทิทิสุเทนะสุภอัตถังพละมัง
เอ้ยกลับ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 กันกลับกันแมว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 เพื่อนไม่ครบเพื่อนไม่ครบสัปปาลามาตาลาเมเตลากาลาบาเต ตาลามาตามา
วิสุทธุติมิทธิภกาพิธานังยนาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
กูจะท่องบทสวดให้กับพวกมึงทุกคนและเกมนี้เราจะชนะกันอย่างแน่นอน ลุยกันเลยไอ้พวกเหี้ยเอ้ยแม่งในเมื่อออกจากมันไม่ได้ก็เข้าร่วมกับมันแม่งเลย
ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสร้เต
เอาเลยเดี๋ยวเราจะไปบวกกันแล วรอเพื่อนเราออกมาก่อน
มะทันทีหิยาเนกวิวิธานิสุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย
เดี๋ยวมึงจะตาย เจ อรัญญานัดเดียวกลับสวรรค์กันเลยทีเดียวมันกระโดดมาในป้อมแล้วโดดบวกไปไอ้เหี้ยตายทั้งทีมกูว่าแพ้แล้วลาก่อนเดิน ตาทุไอ้เหี้ยไปเริ่มใหม่เฮ้ย